โอ้โหพิธีกรสาวจัดเต็มบิกินี่ตัวจิ๋วหลังเป็นโสดแซ่บไม่ใช่เล่นๆ ก่อนหน้านี้ก็แซ่บยิ่งตอนนี้เป็นโสดแล้วก็ยิ่งทวีความแซ่บขึ้นไปอีกสำหรับพิธีกรสาวแพท-ณปภาตันตระกูล ที่ล่าสุดในอินสตาแกรมนั้น เธอได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองในชุดว่ายน้ำทูพีซตัวจิ๋วพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าทริปสาวโสดโปรดจองแฮชแท็กเริ่มและอีกหนึ่งโพสต์แคปชั่นว่ามองหน้าจะเอาอะไร ไอ ดี ไลน์ หรือ ไอ จี แฮชแท็กเริ่มสำหรับแพท-ณปภาก่อนหน้านี้ ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับสงสัยในความสัมพันธ์ของเธอ กับแฟนนายตำรวจรุ่นน้องนายณภัทรเมื่อจู่ๆฝ่ายชายก็ได้โพสต์ข้อความแปลกๆ ดูมีนัยลงในอินสตาแกรมของตัวเองว่าถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง ก็อย่าไปแตะต้องจบแฮชแท็กบทเรียนครับ ในส่วนของสาวแพท-ณปภาก็ได้โพสต์รูปและแคปชั่นว่าหนูไม่โหดแต่หนูโสดแล้วนะคะแฮชแท็กไปต่อแล้วนะ และเมื่อไปส่องอินสตาแกรมของทั้งคู่พบว่าแพทและนายนั้นต่าง unfollow กันเรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณภาพแพท-ณปภาภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ